ใส่หมายเลขเซียมซีลงบนเครื่องมือถือ ภายในไม่กี่วินาที ข้อมูลโดยละเอียดปรากฏขึ้น ผู้ศรัทธาไปที่ศาลเจ้าเสี่ยงเซียมซี จากนั้นขอให้เจ้าหน้าที่ศาลช่วยอธิบายความหมาย ตอนนี้ทางศาลเจ้านำระบบ เอ ไอ มาใช้ คุณสามารถตีความบทกวีคำทำนาย ผ่านการกวาดนิ้วมือบนเครื่องมือถือ ซูเจี้ยนหวา ผู้จัดการศาลเจ้าบอกว่า หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วสแกน คิว อาร์ Code
扫上这个 Q R code。
การอธิบายบทกวีแบบดั้งเดิมใช้เวลา ยี่สิบ นาที ระบบ เอ ไอ ใช้เวลา สามสิบ วินาที แปลงบทความเป็นภาษาพูด ผู้ศรัทธาที่ไปเสี่ยงเซียมซีบอกว่าสะดวกมาก มีผู้แสดงความเห็นว่า อาจารย์ในศาลเจ้าพูดอธิบายอาจรู้สึกกดดัน ผู้ถามอาจมีความในใจไม่อยากบอก หากใช้ เอ ไอ ตีความเข้าใจความหมายชัดเจน และมีผู้บอกว่าสะดวกมาก ถ้าคนเยอะรอให้อาจารย์อธิบาย ต้องใช้เวลานาน สแกน คิว อาร์ Code สะดวกมาก อธิบายเป็นภาษาพูดได้ อาจารย์อธิบายคำทำนายบอกว่า คนทั่วไปไม่คุ้นกับบทกวี ต้องใช้เวลาในการตีความนาน ซึ่งสิ่งสำคัญในการตีความคือ ต้องทำให้เกิดความเข้าใจการสื่อสารจากเทพเจ้า
神的意志。
ระบบ เอ ไอ ช่วยแปลบทกวี ทดแทนการอธิบายโดยเจ้าหน้าที่ศาลเจ้า ประหยัดเวลา ผู้มาเสี่ยงเซียมซีกลับบ้านแล้ว ยังสามารถอ่านทบทวนซ้ำได้ผ่านระบบ เอ ไอ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ Rti Thai วัน